ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเทครีวิวทุกคลิปวิดีโอ รวมถึง FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องทุกรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรา และเหรียญสำคัญทุกรายการนะครับ ผมให้ชมเหรียญขององค์บุรพาจารย์นะครับ จังหวัดนครราชสีมา อีกรูปหนึ่งที่ผมได้รีวิวประจำนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญขององค์หลวงปู่คง ฐิติปัญโญนะครับ วัดตะคร้อ อำเภอคง นครราชสีมา ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดหนองแขม อำเภอคง นครราชสีมา ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่คง นั่งขัดสมาธิบนอาสนะนะครับ ด้านล่างมีคล้ายๆโบเป็นช่อดอกไม้ มีกลีบดอกนะครับ แล้วก็มีช่อขึ้นมา ตรงชื่อของท่านนะครับ จารึกข้อความหลวงปู่คง วัดตะคร้อ พลิกไปให้ชมด้านหลังประทับพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปนะครับ นามว่าพระพุทธคงพิทักษ์นะครับ ที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดหนองแขม อำเภอคง นครราชสีมา ซึ่งเป็นเหรียญที่จะสร้างด้วยโลหะทองแดงรมดำสวยมากๆนะครับ คมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายถึงว่าชัดเจนและเข้มขลังขนาดไหน แค่ FC เห็นก็จะทราบดีแล้วครับ